สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงคราม โดยนายเจษฎา พุ่มจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงคราม ปฏิบัติหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม ได้กำชับให้บุคลากรใต้บังคับบัญชา ยึดมั่น ตามที่กระทรวงยุติธรรม มีประกาศค่านิยม สุจริต จิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม และวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม เพื่อสร้างการรับรู้และส่งเสริมให้บุคลากร มีพฤติกรรมสอดคล้องตามหลักวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม ประกอบด้วย J Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง ทำงานอย่างโปร่งใส พร้อมให้ตรวจสอบ รับผิดชอบต่อหน้าที่ ยึดหลักตามกฎหมาย ระเบียบปฏิบัติ และได้รับรางวัลเครือข่ายพื้นที่สีขาวต้นแบบ ในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ โดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลหนึ่งเดียว สังกัดกระทรวงยุติธรรม U Unity ความสามัคคี และความเป็นหนึ่งเดียว ให้ความรู้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน แสดงความมีน้ำใจ ให้กำลังใจ ให้อภัยต่อกัน ไม่นิ่งเฉย มีมนุษยสัมพันธ์ดี และมีทัศนคติที่ดีต่อกัน S Service Mind จิตบริการ ให้บริการด้วยความสุภาพ พร้อมให้การช่วยเหลือทันที โดยไม่ต้องร้องขอ และให้บริการอย่างรวดเร็ว T to Equality เสมอภาค เท่าเทียม ไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรม ปราศจากอคติ ไม่เลือกปฏิบัติ ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายและเท่าเทียม I Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางาน ศึกษาและค้นหารูปแบบวิธีการใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนา ปรับปรุงการทำงาน เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ นำมาใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ C Change พร้อมรับคำท้าทาย และสร้างการเปลี่ยนแปลง สนใจ ใฝ่รู้ กระตือรือร้น และพัฒนาความสามารถ เพื่อสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่กลัวงานที่ยาก มองอุปสรรคเป็นความท้าทาย ศึกษาหาวิธีการทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ E Express ความเชี่ยวชาญ พัฒนาตนเองให้มีความรู้และความสามารถในการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงคราม สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม สุจริต จิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม